สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็วันนี้เช้าวัน พุธ ที่ 8 พุธที่ 8 ธันวาครับ วันนี้เช้าๆพาเพื่อนๆมาชม ต้นทุเรียนครับ ไม่มีอะไรมาก ก็วันนี้ก็พามาดู 2 ต้นแล้วกันครับ ครับ 2 ต้นนี้เป็นทุเรียนหมอนทองที่ผมซื้อต้นมาเลยครับ ซื้อต้นจากแปลงเพาะมา เป็นช่วงแรกๆที่ผม ลงทุนซื้อต้นทุเรียนพันธุ์ครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยซื้อครับ ก็เนาะส่วนใหญ่จะใช้ต้นทุเรียนพื้นบ้านในการปลูกลงแปลงก่อนแล้วค่อยเสียบข้างเอา ผมซื้อมา เพราะว่าอะไร ต้นนี้ผมซื้อมาแพงครับ ต้นหนึ่ง490เป็นพันธุ์หมอนทอง3ขาครับ 2ต้นนี้3ขาเนาะ ข้อดีของมันคือ น่าจะทนทานนะ เพราะว่ามันเกือบจะตายหลายรอบแล้วแต่มันก็ไม่ตาย อาการของมันก็น่าจะโดนเชื้อราเล่นงาน เป็นราทางใบครับ ไม่ใช่ราทางต้นนะฮะ ครับทีนี้พาเพื่อนๆมาชม การแต่งกิ่ง เป็นหมอนทอง3ขาปลูก ตอนปลูกก็ผมซื้อมาต้นประมาณ เกือบเม็ดอะครับ2 กรกฎาคม 62เนาะปลูกไปก็2 ปีกว่าแล้ว ต้นก็ประมาณนี้ครับ การแต่งกิ่งผมจะแต่งให้มันโล่งเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูกันรอบๆเนาะ แต่งกิ่งผมจะแต่งโล่งเลยครับ การไว้กิ่งผมจะไม่ไว้เยอะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่มัน แสงลงไม่ค่อยเต็มที่ นะฮะมันจะเปิดเฉพาะช่วง เที่ยงถึงบ่าย ส่วนแดดเช้าก็จะเนี่ยโซนต้นยางเลย ตอนนี้ก็นับคร่าวๆแล้วกิ่งก็ประมาณ10 กว่ากิ่งครับยังไม่ถึง20กิ่งนะ ก็ประมาณนี้10 กว่ากิ่ง เสร็จแล้วข้างบนนู้น ซึ่งผมทำการตัดยอดไปแล้วคุมยอดไปแล้ว คุมยอดครั้งแรกก็ประมาณตรงนี้ครับ พอคุมยอดเสร็จมันก็ขึ้นไปเป็น เม็ดกว่าๆแล้วครับ กิ่งก็ประมาณนี้กิ่งใหญ่ใช้ได้ครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็นิ้วกว่าแล้ว นะครับเมื่อวานผมก็ แต่งพวกกิ่งแขนงออกครับ มันไม่มีความจำเป็น เนื่องจากใบข้างนอกมันพอแล้วครับ มาดูต้น คู่แฝดของมัน ซึ่งผมเอาต้นมะละกอมาลงไว้ ขั้นระหว่างกลางเพื่อให้มันร่มรื่นหน่อยช่วงอากาศที่มันแล้งๆ ห่างกันก็ประมาณ7 เมตรถึง8 เมตร ต้นนี้สู่ต้นนี้ มาดูอีกต้นครับ ต้นนี้เป็นทุเรียนสามขาเหมือนกัน ปลูกวันเดียวกันครับ 2 กรกฎาคม 62 ต้นนี้จะกิ่ง ต่ำกว่าครับ เพราะผมยังไม่ได้แต่งออกเลย กิ่งที่อยู่ข้างล่าง การแต่งกิ่งเขาก็ มันจะใหญ่ครับ ถึงทีนี้ตอนนี้ตอนแรกๆมันขึ้นไปทางนี้ฮะมันจะแทงไปซ้อนกิ่งกันซ้อนกิ่งกัน 2-3 กิ่งเลย ผมก็เลยตัดออกครับตัดออกเพื่อมันแทงออกมาทางนี้ สร้างยอดใหม่มันออกมาทางนี้ครับเป็นกิ่งแขนงออกมา เพื่อไม่ให้มันซ้อนกันครับ เวลาแดดส่องลงมามันจะได้ รับกันเกือบทุกกิ่ง ก็ต้องแต่งไปเรื่อยๆครับ นะครับกิ่งมันจะซ้อนกันเนาะมันจะซ้อนกันแล้วก็ การรับแสงของมันได้ไม่เต็มที่ซึ่งข้างบนนี้จะมีกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ไม่แน่ผมจะตัดกิ่งนี้ออกเพื่อให้เปิดช่อง แสงให้มันเข้า เช่นกันครับการไว้กิ่งก็10 กว่ากิ่ง20 กิ่งครับต้นนี้ ใบมันก็ใหญ่มากครับเป็นกิ่งหมอนทอง สามขา เมื่อวานก็แต่งกิ่งแขนงไปเนาะ2ต้นนี้ มัน ออกมาเยอะครับ ให้มันสะสมอาหารได้เต็มที่ เนี่ยครับหลังจากตัดไปมันก็แตกมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ต้องตัดออก อายุ2 ปีกว่ามันคงไม่ให้ดอกแล้วเนาะ ซึ่งการไว้ดอกอายุน้อยๆก็ มันก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ครับให้มันได้ จังหวะของมันก่อน ได้อายุของมันก่อน ตรงนี้มันเป็นดินปลวกครับ ดินปลวกเดิมผมก็ปรับสภาพปรับพื้นให้มันดินให้มันเป็นพื้นที่ที่ ระบายน้ำไม่ให้มันขังน้ำครับ โอเคครับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นทุเรียนหมอนทองสามขาของผม2ต้นที่ปลูกพร้อมกัน แล้วก็ในการวาง ระบบกิ่งของมัน เราไม่ต้องไว้กิ่งเยอะครับ แต่มันใหญ่เร็วในช่วงแรกๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับ